เจอซองวอนอะกัด อันเนี้ยเอาเข้ากรงได้ง่ายไม่มีปัญหาแต่ตัวเนี้ย เนี่ยตัวปัญหาดูดิมันไม่ยอมลุกไปไหนเลยพี่ๆเอาแตงโมให้น้องกิน ถ้าเอาแตงโมให้หนูกินหนูจะไม่กัดซอง ให้แกปล่อยเข้ามาได้หรือเปล่าหรือว่ากลัวหมาวิ่งออกไปด้วยใช่แต่ว่าเนี่ยอันเนี้ยเปิดประตูค้างไว้ก็ไม่วิ่งออกเพราะว่ามันอ้วนมาก แต่อีเนี่ยวิ่งแต่ไอเนี่ยตั้งใจอันเนี้ยเขาเชื่อฟังแพรก็คือบอกให้เข้ากรงก็คือเข้ากรง เอาสายจูงล็อกไอ้อ้วนไว้แล้วแพรก็ถือสายจูงอย่างนี้เนี่ยนะ หรอ สายจูง เอาสายจูงล็อกไอ้อ้วน ของแท้เลยบางแก้วเห็นใจอัครเดชใช่ แล้วก็ครอบครัวแพรก็เคยโดนหมายถึงว่าพวกญาติๆอะโดนมันจะไม่กัดเฉพาะแพรกับป๊าป๊าหม่ามาแล้วก็น้องชายญาติคนอื่นโดนกัดหมดพี่เบียร์เคยโดนมา 3-4 รอบ เอาอาหารล่อเข้ากรง หรอ เอาอาหารล่อเข้ากรง โอเค อาหารและอาหารเม็ด กินข้าวไหมนะ หรอ ลองดูไหม บางแก้วไม่คุ้นกัดหมดใช่คุ้นไม่คุ้นมันกัดหมด อ่ะถ้างั้นเข้ากรงมาเตอร์งั้นเตอร์เข้ากรงก่อนเอาเตอร์เข้าก่อนมานี่มาลุกมาเห็นไหมเนี่ยตั้งใจนะเห็นไหมฟังรู้เรื่องอ่ะนี่เข้ากรงไปลูก แป๊บเดียวนะ ไปเชิญค่ะ ไอ้น้องน่ารัก ไอ้น้องน่ารัก เข้าไปแล้วเหลือจัดการ ไอ้อ้วน แพรก็ไม่ได้อยู่กับพวกมันบ่อยๆด้วยสิไม่รู้ว่าเขาชอบกินอะไร น่ารักบอกง่ายแต่อีเนี่ยปัญหา โอ้ยแป๊บนึง เตอร์เก่งมาก ไปนะเข้ากรง กิน รอยังไงอะมาเร็วนะ ไหมมาเร็วมาเร็วมาเร็ว อู้ อู้ อุ้ยนัดเข้ากรงเร็วนะ นัดกินไหมมาเร็วมาเร็ว นัด นัด ช่วยด้วย มันง่วนจริงๆหมาเมินต้องขนม มันแพรบอกแล้วมันอ้วนมากมันไม่ยอมลุกนะเข้ากรงเร็ว หรือแพรเอานี้ล่ามมันไว้ไหมแต่ว่าทำไม่เป็นอ่ะ เอาจริงแพรก็กลัวมันนะถ้าเกิดว่าแพรเอานี้ไปล่ามหน้ามัน หาอะไรบังไว้จะได้ไม่เห็น มัดเลยเหรอ ล่ามกันไว้ก่อน น้ำแข็งลอกแพรอุ้มไหวไหมไม่ไหว โอตุเกะ นะเข้ากรงให้หน่อยไม่ได้หรอ นะ
설마 바뀐 거야?
อ๋อ
갑자기 떨어진 거야?
อ๋อ นัดเข้ากรงได้ปะ ขอร้อง พี่แต่ว่ามันนิ่งขนาดนี้แปลว่ามันเห็นซองวอนมันไม่น่าจะเข้าไปปะ
물어봐.
โนคาไม่หลันเด้คือเนี้ย
어떻게?
ดูสภาพมันแปลว่ามันไม่น่าจะวิ่งปะ มันร้อน กางร่มบังไว้ หรอไว้ใจไม่ได้
열릴 수는 없어.
ลองซองวอนรอกัด แต่ไอเนี้ยไม่กัดนะคนที่กัดอะคือเตอร์ที่อยู่ในกรงอย่าไว้ใจบางแก้วปัญหาระดับชาติเลยโอ้ยแล้วไม่มีใครอยู่บ้านด้วยปกติพี่เลี้ยงจะเป็นคนจัดให้อ่ะวิ่งไม่ได้ห้ามวิ่งห้ามวิ่ง ห้ามวิ่ง บางแก้วห่วงที่มันวิ่งไม่ไหวแล้วอ๋อหมายถึงมันวิ่ง วิ่งไวๆ เปิดพัดลมให้เปิดใช่มีพัดลมอยู่ค่ะอ่ะงั้นเดี๋ยวเราเรียกแก๊ปก่อนแล้วกันแกร็บทุกทบูจ้ะ
택시야?
อ๋อ
택시 타고 가야 돼?
อ๋อ งั้นเดี๋ยวเราเรียกแก๊ปก่อน
왜 없어?
ไอ้พุ้ยจิมาทุรค่ะ ให้มันเห็นไม่ได้เดี๋ยวเรียกแก๊ปก่อนเรียกแก๊ปก่อนตลาดหัวมุมใช่ไหมคะ เปิดพัดให้น้องใช่เปิดพัดอยู่ค่ะ เปิดพัดอยู่นี่นี่นี่พัดลมอยู่นี่พัดลมอยู่นี่พัดน้อง เออ งั้นเดี๋ยวเรียก เดี๋ยวเรียกแก๊ปก่อน ปิดพัดลมเดี๋ยวก็เดินอ๋อเหรอ อารัสซอแปลว่าเข้าใจแล้วปิดพัดลมแล้วมันจะเดินไหม งั้นเราเปิดพัดลมไว้เดี๋ยวเรียกแก๊ปก่อนละกัน <coughs> ตลาดนัดหัวมุม เนี่ยจะออกจากบ้านรอบนึงนี่ก็ต้องยุ่งยากตลาดหัวมุมใช่ไหมคะ ตลาดหัวมุมโอเค เรียกแก๊ปก่อน ทำไมหนูขนเยอะ 모르고 있어. 보지 마! 얘 너 보고 있잖아. มันมองแล้วเนี่ย บ้านมีหมีด้วยวันนี้ร้อนมาก เออ แกร็บคาร์ แกร็บแท็กซี่ ข้างหลังหมูหรือเปล่า เฮ้ย หมี ทำยังไงมันไม่ยอมเข้ากรง แกร็บมาแล้ว อีก5 นาที ซองวอน ผู้ชายของแท้ซองวอนมา 나와 이제
어? 이거
내 가방 다 들고 아니 내가 그거 할게. มีทางออกจากไม่มีทางออกทางอื่นด้วย ก็เดี๋ยวเราเปิด ประตูให้กว้างๆเดี๋ยวเราจะบอกเส้นทางนะคะว่า 아직 나오지 말아봐. 나올 준비해. แล้วเดี๋ยวเราจะไปยืนกัน เราเปิดประตูให้สุด 아니 보지 말라고. 보이지 마. 들어가. เดินธรรมดาห้ามวิ่ง 그리고 뛰면 안 돼. 뛰면 안 돼. อ่ะ นี่คือเส้นทาง เราจะให้ซองวอนเดินออกมาจากตรงนี้ แล้วก็ออกจากนอกบ้านไปเลย แล้วก็ แพรก็จะรีบปิดประตู ห้ามวิ่งห้ามวิ่ง 뛰지 마, 뛰지 마. 잠깐 나오지 마. 내가 지금, 내가, 빨리, 빨리, 빨리. 나오지 마. 뛰지 마!
나 꿀로워. 나 꿀로워, 나 꿀로워.
하고, 나와.
아, 나 어떡해.
나와. 나, 하고 여기
미션, 미션. 런.
천천히 걸어, 천천히.
아, 씨. 어, shit. No.
와! 야, 나오지 마! 나오지. 들어가, 들어가. 들어가, 들어가. 아!
거 봐, 와, 와. ทุกคน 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 Run. Dog, one, one dog, run. Run, run, run.
Run, run. One dog run.
ตอนนี้เหลือเพียงหนึ่งคนเท่านั้น มันอันตรายมาก ตอนนี้เหลือเพียงหนึ่งคนเท่านั้น มันอันตรายมาก
เข้าใจไหม
ตอนนี้เหลือเพียงหนึ่งคนเท่านั้น มันอันตรายมาก
어디 갔어?
ไลฟ์
ระวังระวังระวัง
อย่าแป๊บนึง นัดเข้าบ้านก่อนนะป้าเดี๋ยวจะไปเอาเตอร์เข้าบ้านก่อนเร็ว เร็วเข้าไป
สุนัขตัวหนึ่งออกไป
ฮ่าฮ่า
สุนัขตัวหนึ่งออกไป
ระวังระวังระวัง
เข้าบ้านก่อน เข้าบ้านก่อน
한 마리 어디 갔어?
แค่กลัวเดี๋ยวมันออกไปอีกตัวนึง 엄마 전화
한 마리 어디 갔어?
อ๋อ
어디 갔어? ระวัง น่ากลัวน่ากลัว
เติมเข้าบ้านเร็ว
Dangerous, dangerous.
เข้าไปเร็วๆเข้าไป เข้าอู้เข้าได้แล้วเข้าไปเร็ว เตอร์เฮ้ยนัดเร็วๆเข้าไปเร็ว มาเตอร์หลุด เตอร์หลุดนัดหลุดแน็ก มันก็หนูขังมันไว้ในกรงแล้วมันวิ่งออกไปข้างนอกนี่กำลังจะเอานัดเข้ากรงหนูจะได้เปิดประตูค้างไว้ไปเอาเตอร์เข้ามา
น่ากลัว
นัดเข้าไปก่อนเร็ว นัดเข้าไปเร็วเข้าไป นัดเข้าไปเร็ว เร็วเร็ว
เร็ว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  지금 1800명 보고 있어.
ลุกเร็วลุก นัดเร็วเร็วเข้าไปเร็ว มา มันไม่เข้าบ้าน นัดเข้าไปเร็วได้บ้างลุก ลุกเร็วเร็ว นัด
야, 한 마리 어디 간대?
มันนอนหน้ากรงมันไม่ยอมลุก นะ
하...
เข้าบ้านก่อนเร็ว เตอร์
1900명 보고 있어.
อ๋อ
1900명.
เตอร์
전화 왔어, 전화 왔어.
누구
엄마.
받아 받아. 너가 엄마랑 얘기해. เตอร์
엄마는 어떻게 얘기해?
그냥 얘기해 영어로. เตอร์ เข้าบ้านเร็ว
어?
เข้าบ้าน เร็วเร็วเร็ว เตอร์มานี่ เตอร์มานี่
야, 그 택시야, 택시.
แพรไม่กล้าเปิดประตูค้างไว้เดี๋ยวนัดออกมา
어, what, 이거, what?
เดี๋ยวมันออกมาอีกตัวนึง เตอร์เร็วๆ
What?
อุ้ยน้าแมวยา น้าแมวยา
어?
หรอ ไม่เอา เตอร์เร็วๆเตอร์ เดี๋ยวมันกัดน้าแมวอ่ะ
어씨, call me.
เข้าบ้านไปเข้าบ้านไป เข้าบ้านไป เข้าบ้านไปอย่าเข้าบ้านไป
어떻게? 그래.
ช่วยน้าแมวได้เนี่ยโอ๊ยมา มา อย่า นัดนัดออกนัดนัดนัดเข้าไปนัดเข้าไป นัดเข้าไป
어떻게?
นัดเข้าไปก่อน